นั่นเห็นไหม บอกแล้วจอมโหด <laughs> โอ้ เขาไม่ใช่ธรรมดาครับ สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูจอมโหดครับ จอมโหดดูซาน DX 200A ไอ้ฟันกุด อากาศค่อนข้างจะร้อนนะ ฟันตรงกลางเขาจะหลอนะ ฟันหลอครับ แต่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งฟันมันกุด <laughs> คู่นี้จะดุเดือดสูสีครับ ทำงานใกล้กัน ต้องรู้ใจกันครับ ถ้าทำงานไม่รู้ใจกันก็อาจจะไม่ค่อยสวยงามครับ งานออกมาค่อนข้างจะไม่ perfect เท่าไหร่นะ อันนี้เขาเข้าไม้เข้ามือกันแล้ว บุ้งกี๋ก็เท่าๆกันครับ อยู่ที่ความสามารถของคนขับ <laughs> เสียงบุ้งกี๋นี่จะดังเป็นกิโลครับ ทำงานที่ไหนนี่จะประกาศศักดาเลยครับว่าเขาดัง <laughs> บุ้งกี๋ดังครับ หจก. ครับ ไบโอพลังไทย เห็นไหม ไม่ธรรมดาครับ ตอยูคาจะเยอะมาก เขาต้องการเอาตอยูคาออกที่ชาวบ้านเขามาปลูกข้างๆคลอง นี่เป็นคลอง <laughs> เรียกคลองก็ได้นะไปเรื่อย แล้วก็มาทำความสะอาดครับ ตอนนี้ตอยูคานี่ก็ตกไปประมาณเป็นสิบสิบปีนั่นแหละ จะเยอะมากครับ แต่ว่าต้องการให้มันสะอาด นั่นเห็นไหมบอกแล้วจอมโหด <laughs> โอ้ เขาไม่ใช่ธรรมดาครับ เล่นกับน้ำนี่แหละ แต่ปุงกี้ จะสั่นคลอนนิดหน่อยนะ แค่นิดเดียวครับ ฝั่งนี้สู้กับซานนี่ครับ โอ้โห ไหวไหมลูกพี่ ไม่ไหวเดี๋ยวลูกพี่ก็จัดเองครับ ตอมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ อุ้ยกระดกเลยครับ ต้องงัดออกให้หมดครับ เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาอีกมันจะรก ยืนแบบเสี่ยงกันนะ แต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่ารากยูคาเนี่ยมันจะยึดดินได้ดีมากเลยนะ ดินจะสไลด์ยาก สังเกตดูได้เลยครับ ดินมันจะอยู่กับที่เลย ถ้ามียูคาอยู่ใกล้ แต่ว่าน้ำไม่ค่อยสะอาดประมาณนี้ครับ น้ำนี้จะไหลตลอดเวลาเลย ช่วยกันงัดตอครับ สลัดดินออกครับ เสียดายดิน คนที่เสี่ยงก็คือเจ้านี้แหละ <laughs> อยู่ข้างหลังนี่แหละ ไอ้ข้างหน้าไม่เท่าไหร่นะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ